นี่นะคะทุกคนก็คือของที่เราเหมามาทั้งหมดเลย เอ
ได้เลย
ไป นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรามาทำภารกิจเหมาของในแมคโครอีกแล้วใช่ไหมลูก
ใช่แล้วค่ะ
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่แมคโครนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังมาชั้นบนนะคะ เพื่อที่จะมาดูว่ามีอะไรน่าซื้อบ้างนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ นี่นะคะที่คว่ำแก้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแม่เกดจะซื้อไปหนึ่งอันนะคะไป นี่นะคะเช็ดชู่ ซื้อไปเลย
มา
ค่ะเดี๋ยวแม่หยิบใส่นี่ให้นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูขนมต่อนะคะทุกคน
อ้าว ใช่ปะตรงไปก่อนตอนนี้นะคะอยู่ในโซน ที่ซักผ้านะคะมีแฟบมีน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะต้องซื้อไปไว้เลยนะ
ทุกคน คือตัวนี้หอมมาก
<laughs> ใช่ลูกเพราะมันมีน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยนะคะ นี่
เกลลี่รู้ว่าเราใช้นี้
ใช่ค่ะหยิบไปเลย นี่นะคะน้ำยาซักผ้าของน้องธันวา เอาใส่ไปเลย นี่นะคะทุกคนคุณแม่กับน้องเกลลี่ก็ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะป้องกันเชื้อโรคก่อนเนาะจะได้ไม่ต้องไปสัมผัสกับอะไรนะคะทุกคน
แล้วก็เกลลี่นะคะก็จะบัง
เออ
pop it กระเป๋าเกลลี่ด้วยเพราะว่า
<laughs> เมื่อกี้ซื้อมาใช่ไหมคะ
ใช่
เออป่ะเดี๋ยวเราไปช็อปต่อ
กดกดได้
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราลงมาชั้นล่างแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเลือกซื้อขนมกันใช่ไหมคะเมื่อกี้เราแวะไปซื้อนี่เลยค่ะของทอดมานะไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดเฟรนช์ฟรายหรือของทอดต่างๆนะคะทุกคน
ใช่ แล้วก็มีนมน้องธันวา
ใช่ปะเดี๋ยวไปซื้อขนมกัน นี่ค่ะมาถึงโซนขนมแล้วนะคะ
อาหารเช้าค่ะ
อ่าอาหารเช้าเอาขนมอะไรคะไปเลือกได้เลยไป ตอนนี้เราอยู่โซนขนม มีขนมหลายแบบหลายอย่างมากๆนี่ อันนี้เลยขนมที่ธันวาชอบช่วยฝากน้องด้วย เออชอบทั้งสองคนเลยนะคะ เอ
ได้เลย
อไป
สองอย่าง
หยิบมาเลยค่ะต่อไปผลไม้ค่ะน้ำผลไม้
น้ำผลไม้
อันนี้รสดั้งเดิมที่เราชอบใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็เอารสไหนไปฝากน้องอีกดีจะได้เปลี่ยนรสชาติบ้าง
น้ำอันนี้
เอาน้ำอะไรดีอะเบอร์รี่ไหม
เบอร์รี่
ที่มีเบอร์รี่ อันนี้
โอเค
นี่นะคะเจอของชอบ ขนมอะไรคะ
ขนมโครอน
ขนมโครอนนะคะนี่
เอาเอา
<laughs> นี่นะคะมาม่าเรามาถึงโซนมาม่ากันแล้วนะคะ
มาม่าเผ็ดเกาหลี
ใช่เอาไปสองถุง นี่ค่ะทุกคนแป๊บเดียว เต็มรถแล้วใช่ไหมลูก
คนเรามีแค่หนึ่งพันบาทแต่อันนี้แสนมากๆทุกคน
<laughs> ไปเดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กันแล้วนะคะ ไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเดี๋ยวแม่เกดจะต้องไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันอีกทีนึงว่าเราได้อะไรมากันบ้างนะคะไปเดี๋ยวเราไปกันเลย นี่นะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังขนของขึ้นรถเลยนะคะนี่เต็มเต็มถุงเลย เยอะมาก ยาวเรียบเลย <laughs> ไป และนี่นะคะทุกคนตอนนี้แม่เกดก็พาน้องเกลลี่กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะดูนี่เลยค่ะโอ้โหของของเราเยอะมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว
อ่าเดี๋ยวคุณแม่นะคะจะมาสรุปให้ดูว่าเราไปที่แมคโครเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มาค่ะอย่างแรกนะคะนี่เลยน้ำส้มค่ะทุกคนเป็นน้ำผลไม้ก่อนเลยนะคะ
แล้วก็
อันนี้น้ำส้มที่เออกระเป๋าป๊อปอิทใช่ไหมลูกนี่ค่ะน้ำส้มแล้วก็น้ำผลไม้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีน้ำผักผลไม้รสนี้อีกด้วยนะคะอันนี้ธันวาชอบกินมากๆเลยนะคะน้องๆคนไหนที่ไม่ชอบทานผักนะคะก็ทานน้ำผักน้ำผลไม้ได้นะคะเพื่อเสริมบำรุงร่างกายของเรานะคะทุกคน
ป๊อปปิด ใช่ แล้วก็ขนมอันนี้
เอ อใช่ค่ะขนมนะคะแล้วก็จะมีนี่เลยเซี่ยงไฮ้ค่ะโอ้โหเยอะมากๆแล้วก็จะมีนี่เลยผงซักผ้านะคะผงซักฟอกเนาะแล้วก็มีน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้านะคะคุณแม่ก็ซื้อมาไว้แบบเยอะๆเลยแบบนี้เลยนะคะค่ะแล้วก็จะมีนี่เลยเป็นกาแฟนะคะเราซื้อมาฝากคุณยายนะคะมีที่คว่ำแก้วนะคะ
แล้วก็
นี่แล้วก็จะมีเสื้อผ้าของเกลลี่ด้วยของแล้วก็ของคุณแม่นะคะจะเป็นเสื้อแบบเอาไว้ใส่เล่นนะคะทุกคน นี่เป็นประมาณนี้นะคะ นี่ของเกลลี่ซื้อมานะคะแล้วก็มีเสื้อกันหนาว นี่แบบนี้เลยโอ้โห เยอะๆอันนี้เสื้อผ้าอย่างเดียวก็หมดเยอะแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็จะมี
ต่อไปนะคะ
นี่
สไล
ซันไลท์ค่ะไว้ล้างจานใช่ไหมลูกแล้วก็จะมีอะไรอีกคะ
ด์ ใช่ น ม
เออนมนะคะน้องเกลหัดกินนมจืดตอนก่อนนอนแล้วนะคนไหนที่ไม่ชอบกินนมนะคะให้ทานตอนก่อนนอนด้วยจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
จะได้สูง
เออจะได้สูงด้วย
อันนี้เป็นเอ่อไส้กรอก
อ่าเป็นไส้กรอกอะไรลูก
ไส้กรอกยักษ์
corn dog นะคะรสเนยแป้งกรอบอันนี้คุณแม่จะเอามาทอดให้กินเนาะ
แล้วก็ไก่ป๊อป
แล้วก็อะไรอีกคะ นี่ไก่ป๊อปของเกลลี่เกลลี่ชอบมากใช่ไหมลูกอ่าอันนี้ไก่ป๊อปแล้วก็มีอะไรอีกคะ
ใช่ แล้วก็มีนี่เลย
นี่เลยนักเก็ตไก่ค่ะ
นักเก็
โอ้โหเยอะมากต่อไปค่ะถุงนี้ถุงใหญ่ๆของเราเลยนะคะ
ต มาม่าเผ็ดเกาหลี
เอ อเราซื้อมากี่ซองคะ
ซื้อมาสองแล้วก็อันนี้เป็นอาหารเช้า
สองซอง ใช่
เยลลี่
เยลลี่รสสตรอเบอรี่นะคะน้องธันวาก็ชอบกินนะเนี้ย
อันนี้ อันนี้ก็มาม่าเผ็ด
ใช่แล้วก็มีอะไรอีก
ขนม
อันนี้ขนมเนาะเออที่เราชอบ
เยลลี่ นี่
นี
อัน่นี้ของโปรด
ใช่ แล้วก็อะไรอีกแล้วก็อะไรอีก
โครุน แล้วก็ซอสมะเขือเทศซองจิ๋ว
ซอสมะเขือเท ศ ใช่ เป็นซองนะ เราชอบ เราชอบกินเป็นซองมากเลยทุกคน
ใช่
อ่ะ ต่อไปอะไรอีก
แล้วก็ของเล่นน้องธันวา
เออ ของเล่นน้องธันวาค่ะ นี่นะคะ เซี่ยงไฮ้ด้วยนะคะ
มีนมอันนี้อีก
นี่แล้วก็นมแพ็คใหญ่ของน้องธันวานะคะ
แล้วก็กระดาษทิชชู่
เออ กระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็กล่องนี้เลยค่ะเกลลี่
โอเค อันนี้จะเป็นของน้องหมา
เออ ของน้องหมานะคะ
อาหารของพี่สุดโตของเราก็คือน้องมิมี่
ใช่ค่ะ อันนี้ให้มิมี่ทานนะคะ แล้วก็จะมีอะไรคะ จานเราจะเปลี่ยนให้เจ้ามีตังนะคะ
มีนี่เลยจ้า
แล้วก็เออ
แล้วก็นมแพะ
นมแพะสำหรับน้องหมานะคะ
ข้าวรองชี
ผ้ารองฉี่ของน้องหมานี่สำหรับฝึกฉี่นะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกกันนะคะ แล้วก็มีอาหารอาหารเป็นซองนะคะ
แล้วก็อาหา ร
นี่ซองเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อันนี้คุณแม่เหมามาเลย
อันนี้อาหารเม็ดใช่ไหมคะ
อาหารซองแบบเนี้ยค่ะ แต่คนละรสชาติเหมามาเป็นกล่องเลยนะคะ
อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ด้วย
เออ อันนี้อีกรสชาติหนึ่งนะคะ หมดหรือยัง
ยังไม่หมด
อ๋อ อันนี้ขนมใคร
อันนี้ขนมของพี่มี่ แล้วก็
เออ ขนมของมิมี่
สเปรย์
สเปรย์กันฉี่นะ เดี๋ยวเราจะลองว่าจะได้ผลหรือเปล่านะคะ เราจะไปฉีดในบ้านเนาะ จะดูว่าน้องฉี่อยู่หรือเปล่านะคะ เออ โอเค แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็หมดแล้
หมดแล้วใช่ไหมคะ
ว
โอเคค่ะ ต่อไปถุงสุดท้ายของเรานะคะ ถุงนู่นเลย อันนี้เป็นขนมของผึ้งน้อยนะคะ
อันนี้จะเป็นขนมค่ะ เป็นพวกโดนัท
เออ พวกโดนัทนะคะ เราเหมามาจากผึ้งน้อย นี่ร้านผึ้งน้อยเยอะเลย
แล้วก็ ชั้นใส่เอกสาร
นี่ เออ ชั้นนี้สวยมาก ราคาเท่าไหร่นะ สามร้อยกว่าบาท แต่เขาลดราคานะลูกเนาะ เขาลดราคา คุณแม่ก็เลยซื้อมานะคะ และนี่นะคะทุกคนก็คือของที่เราเหมามาทั้งหมดเลยนะคะ ประจำเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเราจะไปกันอีก แต่เราจะไปกี่ที่เนี่ย อย่าลืมติดตามชมกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เกดต้องขอตัวนะคะ ไปจัดของเข้าที่ก่อนนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย